สวัสดีจ้า ยายท่งสิพามาหยังวะติพี่น้อง ยายท่งมาเลาะเขามาไล่นกเมื่อยล่ะ เนี่ย เขากำลังเริ่มหางเหลืองจ้ะพี่น้อง ยายท่งก็เมื่อย ยายท่งก็สิพามากินบักม่วง สอยบักม่วงมาสิกินบักม่วง บักม่วงน้ำปลาหวานพี่น้อง มาติล่ะ มากินกับยายท่งพี่น้อง นี่จ้าน้ำปลาหวาน โอ้ย สอนกิ่งแล้วบัดนี้ จ้ะพี่น้อง มาจ้ะมา มากินส้มม่วงกับยายท่งเนาะ บ่ต้องล้างดอก เอากินแบบลูกทุ่งหมู่เฮาเลย มันเมื่อยมันร้อน ยั่วๆพี่น้อง เดี๋ยวตุยๆพี่น้อง ไปจังมันแดดมันขาเนาะ มันร้อนแดดก็ต้องเริ่ม สอยลงมาหลายสิกินบ่หมดจ้ะ นี่จ้ะ มาเด้อ สับเลย อืม ก่อนอื่นก็เอาน้ำตัวนี้ล้างยางมันก่อนจักหน่อยเนาะ ถ้าบ่ล้างมันก็สิบ่เป็นตาเนาะพี่น้อง เปลือกบ่ต้อง เปลือกบ่ต้องเอาออกดอกจ้ะพี่น้อง อืม กินแบบลาวๆเฮาเลย บ้านลูกทุ่งเฮาเลย อ่ะ อืม เช็ดมือก่อน ฟังเสียงบักม่วงมันกรอบพี่น้องก่อน บ่ต้องพิถีพิถันพี่น้อง เฮ้ย บักม่วงกำลังอันนี้จ้ะ กำลังพอดีกินละจ้ะ ถ้าข้าวแกงแห้งมันส้มแห้งกว่านี้จ้ะ เด้อพี่น้องเด้อ ยายท่งสิพากินส้ม มา โอ้ย ส่วนวางไว้ก่อน ตุ้ยพี่น้องตุ้ย ตุ้ยพี่น้องตุ้ย อืม <coughs> จืนพี่น้อง เซาเป็นลมแดดแล้วพี่น้อง มา อืม บ่ได้ลักไผ บ่ได้ขอไผ ปลูกเองแซ่บเองพี่น้อง อืม สะใจพี่น้อง ตุ้ยคำใหญ่ๆพี่น้อง อือหือ มาจ้า จะได้ก็อย่าลืมยายท่งเด้อจ้าเด้อช่องน้อยๆของยายท่งสมมุตินามตามท้องเรื่อง กดไลค์กดแชร์ ปลูกสิงไข่ยายท่งในเด้อผู้ละต้นกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง นึกว่าสงสารเนาะพี่น้อง อืม อีกจะคำพี่น้อง มาพี่น้องมา ทีละย่อยโยดโยดพี่น้อง อืม อืม สิเบิดหน่วยล่ะพี่น้อง ถือไว้ค้ามือนี่ล่ะ โอ้ยอย่าลนไหมล่ะ มาพี่น้องมา อืม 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 จ้า คลิปนี้ก็ทำนี่สักก่อนเนาะจ้าเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ มาเด้อมาเด้อมาเด้อแสบพี่น้องมา สวัสดีจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้า อีกจะค่ำจะแถม อืม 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 ตาสว่างพี่น้องเอ้ย บ๊ายบายจ้า <laughs> ขอบคุณค่ะ <laughs>